สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจนนี่ค่ะ
ติวเตอร์ค่ะ
เราสองคนกลับมาพบกับเพื่อนๆ แล้วก็แฟนคลับกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็รอบนี้วันนี้นะคะ เรามีเคล็ดลับความสวยมาฝากกันอีกแล้วสำหรับสาวๆนะคะ ที่บอกว่ามีปัญหาในเรื่องของการแต่งหน้า วันนี้มีเคล็ดลับแล้วก็มีผู้ช่วยคนเก่งมาแนะนำกันด้วย
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะที่อยากได้เคล็ดลับการแต่งหน้าให้ไม่เวอร์ไม่วอกและไม่เป็นคราบค่ะ
อืม ค่ะ
วันนี้เรามาแนะนำในส่วนของแป้งโฟมนะคะจาก Yazada นั่นเอง
อืม ใช่แล
ใช่แล้วอันนี้เนี่ย
้ ว
packaging เนี่ยน่ารักสดใสมากเลยนะคะอันนี้เนี่ยใช้ง่ายมากๆเลยนะคะใช้รองพื้นก่อนแต่งหน้าไม่ต้องลงแป้งทับแล้วนะคะวันไหนที่อยากไปแบบเบาๆนะคะแค่นี้ก็เนียนกริบแล้ว
อืม ค่ะ นี่อันนี้เป็นลักษณะของแป้งโฟมของ
นี่
Yazada เขานะคะ แป้งโฟมเขาจะเป็นสูตรพิเศษ คือถ้าเกิดว่าเราเห็นในท้องตลาดเนี่ย คือบางทีอาจจะเป็นแบบเนื้อมูสนะคะ แต่ว่าเนื้อโฟมเนี่ยมันจะคุณสมบัติเนี่ยเวลาทาแล้วมันมันจะเหมือนแบบว่าเคลือบผิวได้ดีกว่าอืม
ใช่ มันจะรู้สึกเหมือนว่ากลืนไปกับผิวเราเลย
ค่ะ
นะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยยังมีสารป้องกันแสงแดดด้วย
อืม
นะคะ อันนี้ไม่ต้องทาครีมกันแดดเพิ่มเลยนะคะ
ค่ะ
ลดการอุดตันด้วยนะคะ
อืม
เรียกได้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยสำหรับใครที่ใช้แล้วกลัวเป็นสิว
ค่ะ
นะคะ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาได้รับการวิจัยมาแล้ว
ว่า
นี่เลยว่าไม่เป็นไม่อุดตันแน่นอนใช
ไม่เกิดการอุดตัน ดัง่นั้นคนที่มีปัญหาในเรื่องของนะคะความมันนะคะ บางทีอาจจะเกิดการอุดตันง่ายต่างๆนี่นะคะ
ใช่ค่ะ
คือแป้งโฟมเขาเนี่ยจะเป็นเนื้ออนุภาคแบบบางเบามากนะคะ อยากจะรู้ว่าบางเบาแล้วก็ทาแล้วมันจะแบบยังไงนี่อะ
นี่เลย
ปึ้งน้องติวเตอร์ใช้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเพราะว่าตัวนี้เนี่ยกันน้ำกันเหงื่อดีมาก
อ่า
เวลาแต่งหน้าไปทำงานแบบว่า
อีกทีดิ
ทีเดียวตัวเดียวอยู่จริงๆไม่ต้องมารองหลายตัวอะไรอย่างนี้ต้องลงเบสลงรองพื้นอะไรรู้สึกว่าหน้าหนักมากถ้าแบบนี้จะรู้สึกว่าเออเบาบางมากแล้วก็เรียบเนียนเป็นธรรมชาติด้วย
อื ม ค่ะ อืมฝากถือหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
นี่นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าน้องๆนักศึกษานะคะ แบบต้องการความใสแบบธรรมชาตินะคะ ไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือคุณทาตัวเดียวนี้นะคะ ก็เหมือนแบบไม่ต้องใช้แป้งเลยนี่นะคะ จะกลมกลืน หรือถ้าเกิดแบบว่าต้องการการปกปิดที่มากยิ่งขึ้นนะคะ สมมุติว่าคุณสาวๆเนี่ยคะต้องการการปกปิดที่มากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะทาแป้งนะคะ จะเป็นแป้งลูสนะคะ หรือว่าจะเป็นแป้งเค้กทับไปก็ได้นะคะ
ใช่แล้วนี่เลย
ดูกลมกลืนนะ
สังเกตได้
เพราะว่าเจนนี่เคยไปลองแป้งโฟมนะคะ ที่ขายทั่วๆไปเขามี test เนี่ยทาแล้วมัน
รู้สึกมันจะเวอร์อะมันจะออกมาวอกแน่ๆเลยไม่งั้นแต่งหน้าออกจากบ้านมานี่รู้สึกว่าหน้าพุ่งมาก่อนเลย
มันวอก ใช่ คืออาจจะเอ่ออาจจะแบบว่าทาแล้วมันดูสว่าง
นะคะ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยพวกปกปิดพวกจุดด่างดำอะไรด้วยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่แป้งโฟมของ Yazada นะคะ คุณสมบัติของแป้งเขาเนี่ยนะคะ เนื้อโฟมเขาเนี่ยสามารถที่จะปกปิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยอืม
อือหือแต่ว่าฝากทริคไว้นิดนึงสำหรับการทำความสะอาดว่าต้องใช้
เลิศ ว่า
cleansing
ค่ะ
ล้างให้สะอาดนะคะเพียงเท่านี้ไม่มีสิวอุดตันอย่างแน่นอน
อือ ค่ะ
ใช่แล้ว
อ่า นะคะนี่ก็คือ
อยากได้ทำยังไงคะ
ซื้อเลย
ซื้อเลย
<laughs> แต่ว่าการสั่งซื้อนะคะ วันนี้ก็จะมาฝากเพื่อนๆด้วยสำหรับนะคะ เพื่อนๆที่บอกว่าชอบแล้วก็อยากจะทดลองผลิตภัณฑ์ของ Yazada ของเรานะคะ ทั้งหมดที่แนะนำมานะคะ รวมไปถึงแป้งโฟมด้วยนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะวันนี้คุณสมัครเป็นสมาชิกนะคะ กับ Yazada ของเราแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ Beltrio นะคะรับส่วนลดพิเศษแล้วก็สิทธิพิเศษอีกมากมายเลยนะคะ ขั้นตอนแรกทำยังไงนะคะ กดเข้าไปที่เบอร์นี้เลยค่ะ call center ของ Beltrio นะคะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง สี่ เจ็ด สี่ เอ๊ะเป็นสมาชิกเหมือนเราทั้งสองคนแล้ว จะได้รับความพิเศษอย่างไรบ้างคะ
ก็ในส่วนแรกเลยนะคะชำระเงินสดค่ะลดทันทีเลย
อืม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ
อื้ มเรียกได้ว่าสุดคุ้มเลย
นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าชำระผ่านบัตรเครดิตนะคะลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ถ้าเกิดว่าซื้อสินค้าแบบว่าบางทีแบบว่าซื้อทั้งทีนะเพื่อนซื้อสูตรไหนเพื่อนเอาอันนี้ด้วยนั่นนี่ด้วยซื้อครบ หนึ่งพัน บาทนะคะส่งฟรี
ส่งฟรีของมาอยู่ถึงหน้าบ้านเลยไม่ต้องไปเดินช้อปปิ้งให้เมื่อยแล้ว
อ่า ใช่แล้วค่ะแล้วก็พิเศษเหมือนเป็นของขวัญให้นะคะสำหรับ Beltrio นั่นก็คือมอบส่วนลดให้สูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเดือนเกิดเกิดเดือนไหนเอ่ย
อือหือเกิดเดือนกันยายนค่ะ
สั่งหรือยัง
อ่าสั่งแล้วจะเหลือราคาอันนี้ของสุดคุ้มของใช้ดีแบบนี้นะคะต้องแป้งโฟม
โอ้โห ค่ะ
Yazada เลยค่ะ
เอาล่ะนะคะก็สาวๆได้ทราบเคล็ดลับหน้าใสของน้องติวเตอร์กันไปแล้วนะคะพี่เจนนี่ก็ขอเจริญรอยตามบ้างแหละนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้อยากบอกต่ออยากบอกให้เพื่อนๆใช้เหลือเกินนะคะเพราะว่าใช้แล้วดีจริงแล้วที่สำคัญค่ะจะทำให้เรื่องของการแต่งหน้านั้นเป็นเรื่องง่ายขึ้นนะคะหน้าเนียนใสเป็นธรรมชาติไม่เป็นคราบแล้วก็ป้องกันเหงื่อป้องกันน้ำด้วยนะคะผลิตภัณฑ์ของ Yazada แป้งโฟมสูตรนี้อย่าลืมเพื่อนๆอย่าลืมลองใช้กันนะคะแล้วก็สมัครสมาชิกกันได้แล้ววันนี้นะคะ Beltrio ยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้คุณได้ทดลองใช้อีกมากมายเลยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนเจนนี่ค่ะ
ติวเตอร์ค่ะ
ลาไปก่อนนะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆจะมาบอกต่อกันอีกอย่างแน่นอนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย